เห็นแดงๆไหมจ๊ะ เพื่อนบ้าน กำลังประกอบต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเขาทำเสร็จนะ Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะ Paya ก็จะมาอัปเดตข่าวนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะมาดูข่าวแพร่ระบาด โควิดนะคะว่าเป็นยังไง สถานการณ์ดีขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ที่เมืองออสโลนะคะขยายระยะเวลาในการ ขยายระยะเวลา ในการป้องกันนะคะ โดยเทศบาลออสโลจะขยายระยะเวลาการบังคับใช้มาตรการก็คือจริงๆเขาจะสิ้นสุดวันที่สามธันวานี้ใช่ไหมคะเขาก็ขยายระยะเวลาเพิ่มนะคะไปจนถึงวันที่สิบสี่ธันวาสองห้าหกสามนะคะเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีผู้ติดเชื้อเยอะมากนะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เท่าไหร่ Paya อ่านมาเจอแวบๆ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า คนต่อสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเยอะมากเลยนะคะเขาก็เลยยังไม่ได้เอ่อลดมาตรการนะคะยังเข้มงวดบังคับใช้ต่อไปเนาะแล้วเอกสารปลอมที่ Paya เล่าให้ฟังเนาะว่า <laughs> มีการซื้อขายเอกสารปลอมยังสรุปไม่ได้นะคะก็ยังต้องสืบสวนหาความจริงต่อไปนะคะว่าเขาซื้อมาปลอมมาจริงหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ไปดูที่ <coughs> การระบาดในนอร์เวย์ก็เริ่มลดลงนะคะเขาก็โดยส่วนรวมนะคะเริ่มลดลงอย่างไรก็ดีนะคะกระทรวงสาธารณสุขนอร์เวย์ยังคงแนะนำให้ไม่ให้ผ่อนปรนมาตรการควบคุมการระบาดในครั้งนี้นะคะแล้วผู้ติดเชื้อนะคะอัปเดตเลยคือติดเชื้อสะสม สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะเสียชีวิต สามร้อยยี่สิบแปด รักษาหาย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง รายนะคะสำหรับนอร์เวย์นะคะสำหรับไอซ์แลนด์ก็จะติดเชื้ออยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบหก รายเสียชีวิต ยี่สิบหก รายแล้วก็รักษาหาย ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายในนอร์เวย์นะคะมีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กด้วยนะคะแต่เด็กเขาก็มีโรคนะคะเป็น เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นโรค ประจำตัวอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนะคะเป็นเป็นเด็กรายแรกนะคะก็เศร้าใจนะคะสำหรับเด็กเนาะโอเคค่ะแล้ว ตามที่รายงานข่าวนะคะว่า พระเจ้าแผ่นดินนะคะแล้วก็พระราชินีนะคะของนอร์เวย์นะคะก็ได้รับการกักกันตัวนะคะเพราะว่าข้าราชบริพารในวังนะคะหนึ่งคนนะคะ โดนตรวจว่าเป็นเป็นบวกนะคะก็เลยต้องพระองค์ทั้งสองก็เลยต้องกักตัวเองนะคะเป็นเวลาสิบสี่วันแล้วก็ ไม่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 เป็นอะไรนะคะพระองค์ทั้งสองไม่เป็นอะไรนะคะ แล้ว ป้าย่าก็จะไปอันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสถานทูต ประจำกรุงออสโลนะคะสถานทูตไทยประจำกรุงออสโลแล้วเราตามข่าวไปที่เรื่องแปลข่าวนอร์เวย์มันมีเอ่อ อันนี้ข่าวเรื่องแปลข่าวนอร์เวย์โอ้เพิ่งลงเลยนะเนี่ย <laughs> พระราชินีนะคะ ซอนยานะคะพระราชดำรัสไว้ว่าการเริ่มต้นของช่วงเวลาแอดเวนต์ในปีนี้การแอดเวนต์ก็คือการนับถอยหลังที่จะไป คริสต์มาสนะคะเขาจะมีเทียนสี่เล่มอ่ะเดี๋ยวป้าย่าจะแปะ เอ้ยไม่ได้สิมันเป็นมันเป็นของเฟซเนาะที่หน้าเพจป้าย่าดีกว่าอ่ะแม่บ้านแม่บ้านเอ้ยสะใภ้ฮังการี in เยอรมันนะคะแม่ติ๊กนะเขาได้เขียนให้ความรู้ไว้ดีมากๆเลยป้าย่าอ่านแล้วป้าย่าก็อยากแชร์ให้ฟังนะคะ เอ่อเกี่ยวกับการนับถอยหลังนะการจุดเทียนแอดเวนต์นะคะคือเขาจะมีสี่อาทิตย์เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่จุดไปนั่นแหละค่ะ ไม่ขอเล่าถึงไอ้นี่แล้วกันเนาะไปดูข่าวเลยแล้วกันนะคะ อ๋อพระราชินีพระราชดำรัสของพระองค์บอกว่าการเริ่มต้นของช่วงเวลาแอดเวนต์ในปีนี้ที่แตกต่างไปจากเดิมฉันคิดว่าพวกเราควรจะแบ่งปันแสงสว่างและความหวังซึ่งกันและกันวันนี้เรามาจุดเทียนเล่ม เล่มแรกที่พระราชวังฉันหวังว่าเราทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ดีก่อนวันคริสต์มาสและมีความสุขต่อจากนี้สืบไปนะคะอันนี้คือพระราชดำรัสของพระราชินีนะคะ ของนอร์เวย์นะคะ อ่ะมาดูที่ข่าวตำรวจบุกทลาย <laughs> ตำรวจบุกทลายแก๊งปาร์ตี้นะคะคือเอ่อ มีคนนะคะจัดงานปาร์ตี้โดยการฝ่าฝืนกฎนะคะตำรวจที่ออสโลนะคะก็ไปยุติงานปาร์ตี้หลังจากมีรายงานว่ามีผู้คนที่เข้าร่วมปาร์ตี้สิบสามคนในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะและถูกรายงานว่าละเมิดพระราชบัญญัติควบคุมการติดเชื้อนะคะแล้วที่ทรอมซอเหมือนกันนะคะอยู่ทางเหนือนะตำรวจก็ไปยุติปาร์ตี้ส่วนตัวนะคะแล้วก็คริสเตียนซาน ตำรวจก็ไปบุก งานปาร์ตี้ของผู้เข้าร่วมนะคะข้อห้านอกจากนี้ในเมืองทรอนแฮมอเลนดัน มุสเหรอคะชีเฟรดิสตันแล้วก็ วัตโซเหรอคะมีรายงานว่าตำรวจได้ยุติงานปาร์ตี้ส่วนตัวเนื่องจากมีเสียงรบกวนยามวิกาลนี้คงดึกนะคะคงดึกคงไม่ไม่เกินไม่เกินจำนวนคนที่เขาระบุแต่ว่าดึกมากเขาสามารถเรียกตำรวจมาได้นะคะที่นี่นะไม่เหมือนบ้านเรานะตีสองตีสามคุยยังกะละมังตั้งโป๊ะอยู่เลยนะ <laughs> โอเคค่ะอ่ะไปที่เมืองเอสเกเหรอคะเมืองตำรวจเมืองออสโลในคืนวันอาทิตย์หลังจากมีรายงานว่ามีการยิงปืนหลายนัดในย่านที่อยู่อาศัยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและยังจับกุมผู้ต้องหาสองคนรวมไปถึงยึดอาวุธปืนหลายกระบอกเอ้าขนาดนี้มีแบบนี้ด้วยนะคะ ข่าวนอร์เวย์เนาะ นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้มันอากาศมันเริ่มหนาวเนาะคนคงดื่มนะ แล้วก็มีปาร์ตี้เยอะ โอเค บุกทลาย บุกทลายงานปาร์ตี้แล้ว นี่ข่าวนี้ป้าย่าว่าจะทำนะ พอดีป้าย่าอ่านข่าวแล้วป้าย่าเกิดความสนใจนะ ว่าอาหารอาหารของนอร์เวย์ที่ได้รับความนิยมมากก็คือ brunost เนาะ brunost นี่ก็คือชีสสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยแอดมินก็เอามาแปลจริงๆด้วย เมื่อวันก่อนนะป้าย่าอ่านว่าเอ้ยอยากทำจังเลยเกี่ยวกับ brunost ป้าย่าก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปซื้อ brunost มา แล้วก็จะมาทำข่าวให้เอ่อทำข่าวมามาเสนอนะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะว่า brunost ของ นอร์เวย์ที่โด่งดังไปที่เกาหลีเนี่ยเป็นยังไงเนาะมันก็อร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าย่าก็ว่าจะซื้อ แล้วเนี่ยวันเนี้ยก็แอดมินก็เอามาแปลเออ น่ารักอะแต่ป้าย่าไม่พูดดีกว่าเนาะ <laughs> ใครอยากรู้ไปดูที่แอดมินเรื่องแปลข่าวนอร์เวย์นะคะ โอเคค่ะป้าย่ามาสรุปข่าวสั้นๆก่อนนอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เอ่อที่นอร์เวย์ที่บ้านป้าย่าเนี่ยลบสิบลบเก้าลบสิบนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะแล้วก็ใครที่อยู่เมืองนอกตอนนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วยิ่งนอร์เวย์เนี่ยก็เริ่มหนาวแล้วแต่ที่บ้านป้าย่านี่ไม่มีหิมะเลยนะคะ ปีนี้เนาะน้ำข้างนอกเนี่ยขาวโพลนด้วยน้ำแข็งนะคะ ฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen ต้นไฟตรงกลาง ที่เพื่อนบ้านเขาตั้งเมื่อเช้าจ้ะ แหม